ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำห่อหมกสูตรเจรสชาติอร่อยๆทานกันนะคะ เครื่องปรุงและส่วนผสมก็จะมีกะหล่ำปลีล้างให้สะอาดจากนั้นก็นำหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใบมะกรูดซอย และเมนูอาหารเจที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นโปรตีนที่มาจากถั่ว ถ้าหากไม่มีโปรตีนหรือว่าทานถั่วน้อยไปก็จะทำให้หิวเร็วนะคะ เมนูนี้ก็จะมีเต้าหู้ขาว เห็ดออรินจิสำหรับเนื้อสัมผัสของเห็ดออรินจิก็จะคล้ายๆเนื้อสัตว์อยู่นะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดสามช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดซอย แป้งข้าวเจ้าหกสิบกรัมหรือว่าหกช้อนโต๊ะ และพริกสดแดงเพื่อตกแต่ง วันนี้ยายแต้วไม่มีพริกชี้ฟ้าจะใช้เป็นพริกจินดาแทนค่ะ จากนั้นก็นำเห็ดและเต้าหู้มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลง จะนำไปต้มให้สุกก่อนนะคะ เสร็จแล้วนำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด แล้วนำกะหล่ำลงไปลวกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ขาวและเห็ดออรินจิ ต้มในน้ำเดือดประมาณ ห้า นาที สุกแล้วตักออกมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ พอเห็ดและเต้าหู้เย็นลงแล้วก็นำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กลง ถ้าท่านไหนมีเครื่องปั่นก็ปั่นตามความสะดวกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาปรุงรสชาติตามความชอบเลยค่ะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว พริกแกงเผ็ด สำหรับพริกแกงเผ็ดก็อย่าลืมชิมรสชาติดูก่อนนะคะ จะได้ปรุงรสชาติถูก แล้วก็จะมีผงปรุงรสสูตรเจ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม คนเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยหัวกะทิสูตรนี้จะใช้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วคนให้พริกแกงและน้ำตาลแตกตัวตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ระหว่างที่เติมแป้งข้าวเจ้าก็ทยอยเติมหัวกะทิลงไปด้วยนะคะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน พอเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยเห็ดออรินจิแล้วก็เต้าหู้ สำหรับเนื้อเต้าหู้จะใช้มือขยี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เติมกะทิส่วนที่เหลือให้หมด ให้ความข้นได้ประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็มาชิมรสชาติดูค่ะ รสชาติได้ตามที่เราชอบแล้วก็มาเตรียมห่อ ใบตองที่ใช้ห่อก็อย่าลืมนำไปตากแดดให้นิ่มก่อนนะคะ ถ้าหากฝนตกจะใช้วิธีนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเช็ดให้สะอาด รองใบตองสองชั้นป้องกันใบตองแตก ตามด้วยกะหล่ำปลี เนื้อเต้าหู้แล้วก็เห็ดออรินจิ โรยใบมะกรูดซอย ตกแต่งหน้าด้วยพริกแดง เสร็จแล้วก็ห่อตามความถนัดเลยค่ะ ถ้าใบตองสั้นๆแบบนี้ก็จะมีเตี่ยวอีกชั้นหนึ่ง แล้วกลัดด้วยไม้จิ้มฟัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนำหม้อน้ำสำหรับนึ่งขึ้นตั้งไฟ เติมน้ำลงไปประมาณสองข้อนิ้วมือ แล้วนำห่อหมกขึ้นไปนึ่งได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือด ทุกอย่างสุกหมดแล้วจะใช้เวลานึ่งด้วยไฟแรงที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็พอค่ะ สุกแล้วปิดไฟแล้วยกลงจากเตา เท่านี้เราก็จะได้ห่อหมกสูตรเจรสชาติอร่อยๆกลิ่นหอมๆแล้วค่ะ หน้าตาไม่ต่างกับห่อหมกทั่วๆไปเลยนะคะ แถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ ค่ะสูตรอาหารอร่อยๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ